สวีดัสสวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางนิเคอิเช้าประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็วันนี้จะไปฉีดวัคซีนนะครับ คงจะวาง คงจะไม่ได้วางจีนฮังเส็งและไต้หวันครับ เพราะผมคิดจากตัวเปิดนะครับ ไม่ได้คิดจากตัวปิดนะครับ พอเดี๋ยวปรับสูตรไปคิดจากตัวปิดขึ้นมาเดี๋ยวมันจะยุ่งนะครับ ก็เลยต้องขออนุญาตไม่วางไปก่อนจีนไต้หวันและก็ฮังเส็งนะครับ นี่บ่ายไม่รู้จะมาทันหรือเปล่าเนาะก็ฝากไว้กับสำหรับนี้เช้าครับนี่ นิเคอิเมื่อวานนี้เด่นมาทั้งเช้าทั้งบ่ายครับ บ่ายเสียดายก็คือแต้มเดียวเนาะ น่าจะเก้าหนึ่งสองครับมาศูนย์หนึ่งสองลุ้นกันต่อวันนี้ครับยังเจาะไม่มานะครับสำหรับขาเจาะก็ต้องร้องเพลงรอต่อไปครับ ฟังให้ดีครับพิจารณานะครับ พิจารณาว่าจะตามหรือไม่ตามเนาะโอเคครับเช้านี้เปิดที่แปดหนึ่งสาม แปดหนึ่งสามบวกศูนย์สามครับโอเคนะครับอาทิตย์นี้นิเคอิ ปิดตัวเปิด สองวันและลุ้นกันต่อวันนี้นะครับลุ้นกันต่อวันนี้ว่าจะมาหมู่หรือจ่านะครับวันนี้ไม่คิดพูดมากทำพูดพร่ำทำเพลงครับ <laughs> เล่นสามครับ เนาะเล่นสามครับ สามสาม สี่สาม หกสาม เมื่อคืนหุ้นเบิ้ลนะครับสำหรับดาวโจนส์ดาวโจนส์ที่สังเกตดูดาวโจนส์มานิเคอิ เช้าเมื่อวานเมื่อวานก่อนนู้นดาวโจนส์ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกสามใช่ไหมหนึ่งเจ็ดหกสามนี้เมื่อวาน สามหนึ่งมาเลยหนึ่งเจ็ดหกสามหนึ่งเจ็ดหกสามหนึ่งสามมาเมื่อคืนดาวโจนส์มี สองหกห้าห้าเออสองหกห้าห้าโอกาสที่สองหกห้าจะมาจะลงมาเป็นไปได้ลงมาเป็นไปได้นะครับเนาะ สำหรับคนชอบเล่นแปรผันตามกันนะนะแต่ผมแต่ผมดูจากตัวเปิดนะครับ วันนี้ผมดูจากตัวเปิดครับ หกสาม อ่าหกสามไปแล้ว เจ็ดสาม แปดสามเก้าสามครับโอเคร้อยมัดแปดครับ ทุกเลขที่วางนี้ถ้ามาจะมาบนล่างนะครับ ร้อยมัดแปดครับ เมื่อวานขาดเจ็ดตัวเดียวเจ็ดหายมาสองวันแล้วไม่รู้จะมาต่อหรือเปล่านะ ถ้าเบิ้ล เน้นที่สี่สามนะสี่สามสามสามนะครับสี่สามสามสาม ถ้าชุดเจ็ดมาสิบแต้มแปดสามเจ็ดสามนะผมว่าน่าจะแนวนี้แต่คู่ที่ผมจับเนี่ยมันถ้ามาจะมาบนล่างครับจะไม่หายได้นอกจากที่ นอกจากผมดูแป๊บนึงนะครับเจ็ดสามหกสามแปดสามถ้าเจ็ดสามแปดสามเก้าสามหกสามมานี่ อ๋อขอประทานโทษครับ เจ็ดสามแปดสามเก้าสามนี่จะมาจะวนเนี่ยจะมาบนล่างนะครับ เอาง่ายๆถ้าไปดูตารางดูตารางเอาแล้วกัน <laughs> ไปดูตารางเอาแล้วกันตารางหนึ่งศูนย์นะครับไปดูเอาตารางหนึ่งศูนย์นะครับ วันนี้ วันนี้ดีอย่างสำหรับขาลูดนะครับถ้าเด่นมา ตัวท้ายบนล่างมันจะเป็นตัวเดียวกันครับลุ้นลูดคนรูดคนรูด คนรูดอะ <laughs> รูดอะลุ้นสองเด้งครับลุ้นสองเด้งครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับก็คงเจอกันทีหน้าถ้าฉีดทันก็เดี๋ยวบ่ายผมจะมาลงให้แล้วกันนะครับ สวัสดีสวัสดีครับร่ำรวยถูกหวยทุกท่านครับพิจารณาดีๆก่อนตามครับ